วันนี้มาดามมาทำอะไรครับเนี่ย
นี่ไงเขาบอกว่า ยกพระมาหาหลวงพ่อเป็นถาดๆใช่ไหมอันนี้เราไม่มาเป็นถาด มาเป็นหีบเลยจ้าทุกคน โอ้ยอันนี้เดี๋ยวทีหลังนะอันนี้ยังไม่อวดเดี๋ยวแตกตื่น นี่มาดูมาดูมาดู มาดูจ้า ความหน้ารอเลยจ้ารุ่นหนึ่งนะคะ นี่ถาดนี้เด็ดถาดล่างนี
นี่คือเก็บไปนะฮะเนี่ย่รอลูกค้า
อะไรนะเรารอลูกค้านะคะไม่ตรงๆชุดเนี้ย ไม่ได้รีบขายเลยนะใจนี่คือแบบเรื่อยๆจริงๆไม่อยากจะขายด้วยซ้ำนะเพราะว่าขายไปก็รับเข้าหาเข้ายิ่งแพงเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ถวายเพลหลวงพ่อทำบุญร่วมสร้างโรงพยาบาลแล้วนะคะ ให้พ่อเบรกพักฉันเพลนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ ไม่เยอะนิดเดียว ไม่ถึงถาดเนาะ
เกือบครับเกือบ
แล้วเดี๋ยว ฮะ
เต็มถาด
เกือบเต็มถาด เกือบเต็มถาดนิดเดียว
<laughs> แต่เมื่อเช้าเนี่ยคนมาให้หลวงพ่ออาจารย์เยอะมากเลยนะ
เมื่อเช้าเยอะมากมาจานกันแบบ
โอ้ต่อคิวกันเลยอะ
มาคนละถาด
หลวงพ่อชอบด้วยนะ
คนละถาดคนละถาด
หลวงพ่อชอบที่ลูกศิษย์เอาผ้ามาให้อาจารย์
เพราะว่าคือลูกศิษย์บางคนอ่ะบินมาจากต่างประเทศเลยนะมาให้หลวงพ่อจาน
แล้วต่างชาติเยอะมากคนสิงคโปร์มาเลยเยอะมากแล้วหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อชอบ
นะ ไม่แล้วเมื่อเช้าว่ามีแต่ต่างชาติด้วยนะ
ใช่ครับ
ตะกี้ก็คนจีนมาไหว้พระพรหมแล้วก็ยกมาคนละถาดคนละถาด
หลวงพ่อก็ชอบหลวงพ่ออาจารย์แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ด้วย
แต่โหแล้วเมื่อเช้ามีคนมาขอความเมตตาหลวงพ่อหูมีหลายเคสมีเคสแบบ มีเคสมี
แล้วแต่เคสแล้วแต่เคสไปหลวงพ่อก็
แล้วแต่เคสไปมี
แนะนำไปอย่างเงี้ย
แนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ย
นี่พิมพ์ใหญ่ของเรา
ใช่แล้วส่งโค้ดด้วยนะของเรา
พิมพ์ใหญ่ 2โค้ดมีตะปูไหมเนี่ย
ไม่บอกได้ไหมอะขอเป็นคลิปหน้าได้ไหมตะปูเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวแตกตื่นอะ
อ่า ไม่ทันแล้วลองดูไปแล้ว
เอาเป็นว่า ไปเอ็กซเรย์มาแล้วอย่างนี้ดีกว่า
ไป
หมอบอกได้ลูกชาย
เอ็กซเรย์มาแล้วได้ลูกชาย
ใช่เดี๋ยวเอาเป็น EP หน้าเดี๋ยวรอติดตามนะเดี๋ยวจะมาทำวันนี้อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวนี้ชมความงามของอันนี้ไปก่อน
นี่ครับพิมพ์ใหญ่ฮะ
รุ่นหนึ่งใช่ตอนนี้คนไทยหลายคนก็บ่นซึ่งอย่าว่าแต่คนไทยเลยค่ะคนจีน คนต่างชาติยังบ่นเลยอย่างนี้นะทำไมมัน why so expensive บอกเอ้า กูไม่ได้ขายคือฉันไม่ได้ขายแพงนะเธอแต่ฉันซื้อมาเนี่ยฉันก็ซื้อมาเต็มพิกัดนะคะคุณค่ะ
เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับได้เปลี่ยนภาพเปลี่ยนมือมาเยอะราคาก็ขึ้นตาม
แต่พระก็เปลี่ยนมือมาหลายมือราคาก็ขึ้นตาม
เขาเรียกว่าความนิยมมากขึ้น
คนไทยความนิยมมากขึ้นหลวงพ่อสร้างน้อยบางเนื้อสร้างแค่หลักร้อยอย่างเงี้ยอะละหลักพันองค์อย่างเงี้ยแล้วลูกศิษย์เธอทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
ใช่
ตายตายปวดหัวตอนนี้ต้อง
แล้วคนไปบูชาก็เห็นผลจริงนะ
ใช่แต่กี้ว่าต้องซื้อตอนนี้ทำไมรู้ไหมถ้าไม่ซื้อตอนนี้ต่อไปองค์ละแสน
ใช่
องค์ละแสน
ราคาไล่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เนี่ย15,000 20,000รีบซื้อต่อไปองค์ละแสน
ใช่